นี่นะครับนะ ปลามันน็อกน้ำบนฝั่งนะ ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่นะครับนะ ตายใหม่ๆเลยครับตายเมื่อกี้เลยครับผม ตายยังใสอยู่เลยครับ ผมว่ามันน่าจะน็อกน้ำฝนตายนะครับดูแล้ว ผมไม่ไหวครับผมปล่อยทิ้งเบ็ดไว้ข้างข้างล่างนะครับ ผมขึ้นมานั่ง ดู
เอาคนเดียวพอ
ปลานอนปลาหมอนาของเจ๊กนะครับ สวย ปลาที่เราได้นะครับ วันนี้ อ่าเป็นปลานิล ก็กราบสวัสดีครับนะนะพบกับผม I am Memory Sek Fishing ครับผม อ่าเรามาเจอกันที่คลองเจ๊กนะครับ ที่ทางไปสายสุพรรณครับพอดีผมมาทำธุระที่นนทบุรีครับผมแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่ได้ออกไปไหนนอกจากจะออกมาทุ่งนานะครับผมมาหาตกปลาหากินครับก็ห่างหายไปประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายคลิปก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ วันนี้มากับเจ้านัทครับผมเจ้านัทอยู่ทางนู้นนะครับ ส่วนผมวันนี้เราไม่ได้เอาหน้าดินมาเยอะนะครับเราเอามาแค่คันเดียวนะครับเพราะเบ็ดของผมส่วนมากจะอยู่ที่ลำพูนนะครับ เราเบ็ด หน้าดินมาคันเดียวแล้วก็เรามาเล่น ตกชิงหลิวกันที่ คลองแห่งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าเห็นนะนะท่านหลายๆท่านนะครับ ที่ว่าปลาคลองเจ๊กมันเข้านะครับส่วนมากเป็นปลานิลนะครับแต่ผมมาเจอเองวันนี้ก็ ก็เจอเหมือนกันนะครับปลานิล ค่อนข้างเยอะเลยครับแต่ว่าเป็นปลานิลตายครับผม ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรเพราะมันลอยเกลื่อนคลองนะครับ แล้ว ผมมาดูเมื่อกี้นะครับมันน่าจะน็อกน้ำตายนะครับนะเพราะว่า ผมเห็นมันหมุนหมุนหมุนว่ายแล้วก็หมุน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 แล้วก็ก่อนมันจะตายนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยครับผม ปลานิลไซส์สองนิ้วสามนิ้วนะครับที่ ตายนะครับลอยเต็มคลองเลยครับผมผมไม่รู้สาเหตุนะครับว่ามันเป็นเพราะน้ำหรือว่าเป็นเพราะ สภาพอากาศแดดร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องบ้านๆช่องนี้นะครับ นะครับไปดูนะครับว่าหมายของเจ๊คลองนี้นะครับ ปลานิลจะกินเหมือนที่นาๆท่าน อื่นเขาได้กันหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรง ทุ่นหลิวผมนะครับ ไม่รู้ปลากินหรือเปล่า ชมกันเลยครับผม มาชมกันเลยครับ หลุดเหรอ
เข้าเข้าเข้า
ลูกพืชเลยเหรอ ไปแล้วนัด โยกแล้วโยกแล้ว ไม่ติดแล้วเหรอเห็นมันโยกอยู่นะ อะไร โอ้ปลานิล โชว์หน้ากล้องเลย เดี๋ยววิ่งไปให้เดี๋ยววิ่งไปดูให้
ก็ มาแล้วครับนะนะ มาครับหนึ่งตัวครับไซส์สวยครับ โอ้โหสวยมาก
นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์นี้แหละครับที่นอกน้ำที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ชมกันต่อเลยครับผม
ตอนนี้ จบมาต่อระวังชิงหลิวกันด้วย อุ้ยเสียดายไม่ได้เอาไอ้กระชังมา
พกมาอยู่พี่พกถุงมาอยู่
เนี่ยพกถุง
ล้มล้ม
เดี๋ยวนี้เราหัดพกถุงแล้วเหรอ
เอา มัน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  มันก็น่าจะเหมือนเบ็ดไทยละมั้ง รู้สึกหิวน้ำ ถ้ากินก็ถือว่าฟุก จะช่วยเอาใจช่วยด้วยนะครับมนะเอาใจช่วยผมด้วยนะครับมนะ ชมกันเลยครับ เมื่อกี้มันแดดนะครับผมเลยย้ายมาที่ร่มๆหน่อยนะครับ ย้ายมาที่มันร่มๆหน่อยนะ ชมกันเลยครับว่า ปลานิลไซส์สวยๆหรือว่าไซส์เล็กๆมันจะกินเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ ไซส์ไหนผมก็เอาครับผม ตอนนี้ นี่นะครับนะ ปลามันน็อกน้ำบนฝั่งนะ มันใกล้มันเดินเข้ามาใกล้เออมันลอยเข้ามาใกล้ผมนะผมเลยเลยจับดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ว่าน็อกน้ำเป็นอะไรผมลองแช่น้ำดู ถ้ามันตายผมก็จะไม่เอานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาน้าไปดูนะครับว่า ปลาตัวที่น็อกน้ำอ่ะ จะมีไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่แค่ไหนนะครับ ผมจะพาน้าไปดูนะครับ นี่นะครับข้างคลองเจ็กครับ ค่อนข้างมีไซส์เลยครับ แต่ละตัวที่ตายนะครับ นั่นก็ใช่นะครับนะ ขาว ฝ่ามือนะครับ อ่า ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรตายนะครับ นี่ครับ ตายเกลื่อนเลยครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ นะท่านใดมาตกปลาหมายนี้นะครับ บอกผมหน่อยนะครับว่า มันเป็นอะไรตายนะครับปลา หรือว่า อาจจะเป็นที่น้ำตื้นหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็จะวนวนกลับมาอีกรอบนะ ใครรู้สาเหตุนะครับ บอกช่วยบอกผมทีนะครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะถ้าปลามันยังไม่ตายเราเอาไปกินมันจะ อันนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับนะ ตายใหม่ๆเลยครับตายเมื่อกี้เลยครับผม ตายยังใสอยู่เลยครับ ผมว่ามันน่าจะน็อกน้ำฝนตายนะครับดูแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับสารพิษอะไรหรอกผมว่านะ เพราะ ตรงหัวคลองผมขับรถมอไซค์ผ่านมาเมื่อกี้นะครับนะ ก็ มีคนเขาหว่านแห ใส่ข่ายแล้วก็ยกยอกันนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าคงคงจะไม่ใช่สารพิษนะครับมันน่าจะน็อกน้ำฝนตายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักครับผม เฮ้ย ปลาหมอนานี่หว่าโชว์กล้องหน่อยดิ
ก็มาแล้วครับ หลังจากที่ นั่งมานาน
เปิดซิงเบ็ดด้วยปลาหมอนาครับผม
เปิดซิงด้วยปลาหมอนา ตัวเท่าสองนิ้ว
ปลาหมอก็ตอดกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็ลากอ่ะหมอ ปลานิลไซส์งามครับผม <laughs> ติดตัวเดียวนะครับ ส่วนมากปลานิลจะน็อกน้ำนะครับ เพราะเป็นน้ำฝนผมรู้สาเหตุแหละ ที่ผมพูดต้นๆคลิปนะครับ ผมไม่รู้สาเหตุ แต่ผมไปถามลุงข้างๆเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่าปลานิลน็อกน้ำครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยกินเบ็ดนะ เอาไปวิ่ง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  ปลานอนปลาหมอนาของเจ๊กนะครับ สวย
จวดจวด
ถ้าไม่กินแต่เบ็ดมึงเบ็ดพี่ไม่กินกิน เป็นเหยื่อแล้วด้วย นั้นไอติมไม่มาบ้างเหรออุ้ยอยากกินไอติมจังเลยนะตอนเนี้ย
อืม
ไซส์สวยแล้วครับปลานิลครับผม
ผมไซส์สวยๆครับ
ใส่หมวกหมวกที่ทำงานด้วยนะครับ ตกปลาเสื้อด้วย <laughs> ผมไม่ไหวครับผมปล่อยทิ้งเบ็ดไว้ข้างข้างล่างนะครับผมขึ้นมานั่ง ดูข้างบนนะครับ ร้อนจัดครับร้อน ชมกันต่อนะครับนะ แล้วครับผมขนาดหน้าดินคันเดียวนะครับ วันนี้เป็นของมันคนเดียวเลยครับ ของเจ้านัทนะครับ ปลานิลไซส์สวยๆนะครับ
ขาวคนเดียวพอ มือตากล้องถือกล้องไป
ผมไปเก็บ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงได้นะครับ เราก็ได้ปลามา ได้ปลามาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นปลานิลไซส์เล็กๆแล้วก็ปลาหมอครับผม เราก็จะรอชมกันต่อนะครับว่าจะมีตัวปลาเข้ามาหาเราด้วยหรือเปล่า จะมีมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ชมกันเลยครับนะตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนฝั่งนะครับอยู่ข้างล่างไม่ไหวครับร้อนครับ มาอีกแล้วครับนะ มาดีแล้วสองครับผม โอ้นัดเหมาเลยครับผมไม่ไหวแล้วผมร้อน มาทีคู่เลยครับผม ปลานิลตัวเล็กๆครับไส้งามครับผม น่าจะสี่โมงกว่าแล้วครับตอนนี้ สี่โมงกว่านะครับแต่จนนัดยังสู้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ไหวผมขึ้นมาตั้งแต่บ่ายสองแล้วครับผม <laughs> ไม่เป็นไรบอกนัดทนได้ครับเพื่อกับข้าวให้เมียครับผมนัด
Waiting for you, darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
ฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ห้าโมงเย็นแล้วครับผม มาอยู่กันที่คลองเจ๊กนะครับ อ่าแล้ว ผมจะกลับบ้านแล้วครับ ผมก็ขอปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะนะที่รับชมช่องเล็กๆของผมตลอดมานะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผม I am Memory Sek Fishing สวัสดีครับ ฮัท
ครับ
บรรยากาศสวยงามครับผม ช่วงเย็น เจอกันใหม่นะครับ ที่คลองเจ๊กครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ อ่า เป็นปลานิลไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เดี๋ยว เราจะ น่าจะทำแดดเดียวกินนะครับ นี่ครับ เต็มหน้าเลย